อ่ามีเรื่องของคนเงินไม่พอใช้นะครับก็มีเยอะนะคนเงินไม่พอใช้เนี่ยนะแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะหาทางออกกับชีวิตยังไง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าทำงานเป็นบาร์โฮสอยู่ที่
ครับ
อืม
เชียงใหม่ เงินไม่พอใช้นะครับ ก็เลยเนี่ยไปกระชากสร้อยหนักสองบาทของสาวคนหนึ่งที่ยืนอยู่ริมถนนนะครับหนีสุดท้ายไม่รอดโดนจับได้ในภาพจากกล้องวงจรปิดตอนตีสองห้าสิบนาทีของวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคม ชายคนร้ายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นชาวเมียนมาด้วยนะครับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดอยู่หน้าร้านขายเสื้อผ้ามือสองจากนั้นลงจากรถแล้วก็เดินไปอยู่บนถนนเนี่ยนะครับแล้วก็ไปกระชากสร้อยคอทองคำของหญิงสาวผู้เสียหายเธอยืนอยู่ที่บริเวณหน้าร้านวัสดุก่อสร้างถนนเวียงพิงตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จากนั้นก็ซิ่งรถจักรยานยนต์หลบหนี นี่นะครับหลังเกิดเรื่องนะครับนางสาวอ้อยองยี่อายุสี่สิบสองเดินทางไปแจ้งความตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่ต่อมาตำรวจนะแหมลงพื้นที่เนี่ยไปดูกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็ตามสืบตามจับได้ชื่อว่าในกึมแซมลายอายุยี่สิบปี พร้อมกับของกลางรถจักรยานยนต์คันที่ขี่หลบหนีนะครับโดยไปจับได้ที่ด่านตรวจแก่งปันเต้าอยู่ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ รับสารภาพบอกว่าตัวเองเนี่ยทำงานเป็นบาร์โฮสอยู่ที่ตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ย เรื่องบาร์โฮสนี่เดี๋ยวต้องถามพี่แป๊ะนะทำอะไรบ้างนะครับ
ครับอ่าขอบคุณครับอืม
แต่ว่าพักหลังเนี่ยเงินไม่พอใช้เงินมันไม่พอใช้ลูกค้าน้อยหรือไงก็ไม่ทราบนี่หน้าตาดีนะ
ไหน
โอ้โหหล่อเลยเนี่ย
เออ
หน้าตาดี
คือทำงานอย่างนี้มันต้องเอาหน้าตาเนี่ยเป็นเป็นเกณฑ์
อ่านี่ใน ในแบบเลยเนี่ยแต่ว่าเนี่ยกลายเป็นว่าในตอนนี้ต้องกลายเป็นผู้ต้องหาไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าเนี่ยเงินไม่พอใช้แล้วก็จอดรถจักรยานยนต์เนี่ยติดไฟแดงเห็นผู้เสียหายเนี่ยยืนอยู่หน้าร้านเห็นสร้อยคอทองคำเนี่ยเส้นมันใหญ่มันล่อตา
อืม
อารมณ์ชั่ววูบนี่ก็เลยก่อเหตุนะครับกระชากสร้อยคอทองคำแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีกลับบ้านที่อำเภอแม่อาย เพื่อจะนำสร้อยคอทองคำเนี่ยไปขายแต่ว่าโดนจับได้นะตำรวจก็แจ้งข้อหาเนี่ยวิ่งราวทรัพย์ในเวลากลางคืน
ครับ
ค่ะ
เนี่ยจังหวะจังหวะวิ่ง
นะโดยใช้ เนี่ยจังหวะวิ่งเนี่ย
อืม
วิ่งราวทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะหลบหนี
อืม
ค่ะ
วิ่งมาหากล้องเลย
เออ
เออ <chuckles> รถที่จอดอยู่หน้ากล้องเลย
ใช่
เมื่อกี้พี่บอกหน้าตาดีเหรอ
เออ
นะ
หน้าตาดีเหรอเมื่อกี้
ดูในภาพเมื่อสักครู่เนี่ยภาพที่น้องตู่เปิดให้ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
อ่า ก็เข้าขั้นหน้าตาดีอะ
อืม
ไม่หรอก
อ่ะ
ไม่ดี
ทำไมอ่ะ
น่ารังเกียจ
อุ้ย
อืม
พฤติกรรม
อ๋อ
น่ารังเกียจ ไม่ดีหรอกไม่หล่อ
หมายถึงหมายถึงเนี่ยในภาพนี้ภาพนี้
ไม่ไม่ไม่พอรู้พฤติกรรมหน้าตาก็ไม่ดีแล้ว
เออเอออ่ะ
อืมอืม
อืม
ค่ะ
อ่ะ